สวัสดีครับ สวัสดีนานาที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าบังวังมูล Fishing ครับวันนี้ก็มาตกปลายังไม้ แม่น้ำมูลนี่ก็ครับช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ แต่ว่า ขึ้นได้2 มือตอนนี้รู้สึกว่าสิลงได้ประมาณจาก20-30 เซนได้นะครับ นี่ครับไม้เฮาไม้ได้ลงเหยื่อไปแล้วครับผมไม้ธรรมชาติ วันนี้เอามา4 คันครับลงเหยื่อครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ไปเบิ่งสภาพไม้นะครับ ก็อาจจะเห็นแล้วครับเห็นเป็นประจำแล้วที่เขามาชมติดตามช่องผม สิประมาณนี้ครับ ไม้แม่น้ำมูลนะครับเนาะเขตอำเภอชุมพวง นี่ครับน้ำก็ประมาณนี้ครับฟ้าเขา มาลุ้นมาเชียร์ซอยกันครับว่าวันนี้ผมสิมีตัวมีเตรียมงามๆให้ได้รับชมครับผมโอเคครับ เอาละครับผมปลารับแขกครับ กำมังหน่อยครับ <laughs> โอ้เอาเก็บไว้ก่อนครับผมแค่มันๆครับ ที่สองครับ ที่สอง เอาละครับ เริ่มโตขึ้นแล้วครับผมกำมัง ไปทอดกรอบครับเติมเย ไปแล้วครับกระมังครับกระมัง นี่ครับ ครับนะครับตอนนี้ก็ ลงเหยื่อไปเกือบประมาณจะ30 นาทีครับ ก็ได้มา3 แต้มนะครับเนาะ เป็นสัญญาณที่ดีครับ รอลุ้นต่อไปครับทั้งวันครับนาครับ โอเคครับผม มาอีกแล้วครับผม ปลาทูครับปลาทูตะเพียนหนึ่งกำมังหนึ่งครับผม สวยครับสวย
ปลานกเขาเนี่ยปลาเนี่ย
หน่อยโอ้ดึงแห้งตายเลยวะ
ไปกะ
ปากกานะ โอ้ย ปากกาใส่สวยครับ ใส่สวยใส่สวย มันหมานมันหมาน โอ้ ปากกาตัวต้องแม่งดึงแห้งเลย ตัวเป็นลูก หัวเบ็ดปัดมูน ว่าจะมาปล่อยปลานกเขาไปตัวนึง มือนี่ อันนั้นของเราเก็บเราเป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ อีกตัวหนึงก็ ไปฆ่าอยู่คุ้ม ต่อไป ปิดทองขึ้นขาด เรียนร่างกายเลย
อันนี้ยังไม่ได้ปิด คลิปเนี่ย
อยู่แล้วบ่อยู่แล้วบ่ โอ้กำมังใจ ก็มีก็ดึงแห้งตายไปเถอะ โอ้ยนึกว่าแตะงามๆไป สาก กลับไปปิดคลิปเปิดคลิป มันหมานครับมันหมาน